ถามว่าจะเอาอะไรลอยไปกับกระทงเหรอฮะบอลก็คงจะเอาสิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วร้ายที่บอลมีในตัวนะฮะลอยไปกับกระทงให้หมดเลยนะพอผ่านพ้นวันลอยกระทงไปเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเรานะครับเพราะว่าภายในตัวเนี่ยมีสิ่งชั่วร้ายค่อนข้างเยอะนะฮะ <laughs> ก็ลอยๆไปให้หมดนะฮะแล้ววันใหม่ก็น่าจะเป็นวันที่สดใสสำหรับบอลครับ
ลอยกระทงปีนี้ครับก็จะเอาเรื่องร้ายๆของปีที่แล้วลอยไปกับกระทงครับ
ถ้าถึงเทศกาลลอยกระทงนะครับ ผมก็จะเอาความขี้เกียจของผมลอยไปกับกระทงเลยครับ
ครับใกล้ถึงเทศกาลลอยกระทงนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะลอยไปกับกระทงก็คือความเศร้าดีกว่า ตอนนี้รู้สึกคิดมากหลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสมหวังกับความรักสักเท่าไหร่ ก็จะเอาเรื่องไม่ดีลอยกับกระทงไป ก็ขอให้หลังจากลอยกระทงได้รับเรื่องดีๆแล้วกันนะครับ
ผมก็จะเอาความที่โชคร้ายความไม่ดีอะไรใส่กระทงลอยไปเลย เพื่อจะได้วันใหม่ที่สดใสรอผมอยู่
ถ้าเทศกาลลอยกระทงนี้ครับถ้าถามว่าจะเอาอะไรลอยไปกับกระทง ก็คงเป็นความเชื่อแบบโบราณโบราณเลยก็คือเอาความชั่วร้ายที่อยู่กับตัวเราออกไปครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ทำตัวเองให้ดีขึ้นครับ
เทศกาลวันลอยกระทงใช่ไหมครับ จะเอาอะไรลอยไปกับกระทงก็น่าจะเอาหวัดที่เป็นอยู่ตอนนี้ลอยไปกับกระทง เสียงมันจะได้ใสๆ ออกรายการจะได้ดูดีๆกว่านี้หน่อย ก็จะลอยหวัดทิ้งไป <coughs> ครับ
ถ้าผมไปลอยกระทงนะฮะ ผมจะเอาสิ่งที่ไม่ดีลอยไปกับกระทงครับ เพื่อจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับผม
ถ้าเป็นผมนะครับในช่วงเวลาที่ลอยกระทงผมก็จะเอาอดีตและก็ความทรงจำครับทิ้งไปกับแม่น้ำครับเพราะว่าอดีตเนี่ย มันเป็นอดีตที่เจ็บช้ำครับคือถ้าเป็นปัจจุบันเป็นคนใหม่นะครับผม
ตอนไปลอยกระทงผมจะไปลอยโชคไม่ดีของปีที่แล้วไปลอยกับกระทงนะครับ